สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีตัดผมทรงทูบล็อกนะครับสำหรับผมที่ยังไม่ยาวนะครับ ตอนนี้ผมของน้องตัดเป็นรองทรงต่ำมานะครับ น้องอยากเปลี่ยนเป็นทูบล็อกนี่คือตอนตัดเสร็จนะครับ หัวนี้อาจจะตัดไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันดึกแล้วครับ2 ทุ่มกว่าแล้วครับ ตอนถ่ายคลิปครับ เลยตัดแบบรีบๆนะครับ เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แต่พอจะเป็นแนวทางวิธีการตัดได้ครับ นี่คือตอนตัดเสร็จครับ ผมน้องก็ประมาณนี้นะครับ ผมยังถือว่าไม่ยาวมากครับด้านข้าง มันก็เลยออกมายังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ แต่สามารถตัดเลี้ยงทรงไว้ได้ครับ รองทรงต่ำจะกลายมาเป็นทูบล็อกนะครับ ตอนนี้ครับ มาดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ ตอนแรกผมจะแบ่งผมด้านบนไว้ก่อนนะครับ แบ่งผมต้องแบ่งให้สวยนะครับ นะครับ แบ่งประมาณนี้ครับ ด้านหลังให้เลยช่วงโค้งลงมานะครับ ให้ได้ประมาณนี้ครับ เส้นให้ตรงเลยนะครับ แบ่งด้านนี้ด้วยครับสองด้านเลยครับ ฉีดน้ำก่อนนะครับ เพื่อทำให้ผมเกาะตัวกันจับตัวกันจะทำให้แบ่งผมง่ายครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เราต้องเล็งใส่กระจกด้วยครับว่าสองข้างเราแบ่งเท่ากันไหมครับ ผมของน้องยาวประมาณ5 เซนนะครับ ช่วงที่หนีบขึ้นครับ ช่วงที่แบ่งผมขึ้นยาวประมาณ5 เซนครับ นี่คือแบ่งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เล็งดูครับ นะครับ แบ่งตรงมุมนี้นะครับ วิ่งมาด้านหลังครับ มุมแฉกพอดีนะครับสองด้านครับ มาดูขั้นตอนการตัดเลยครับ ผมจะขึ้นทรงด้วยเบอร์3นะครับ สเต็ปของผมครับ ไถตรงๆขึ้นเลยครับเบอร์3ครับ เป็นไถเป็นเปิดข้างเลยครับ ด้านข้างก็เอียงไถขึ้นเหมือนเดิมครับ เหมือนกรอบรองทรงสูงนั่นแหละครับ นี่ผมไถเป็นเปิดข้างขึ้นเลย ด้านหลังครับ ก็ประมาณหลังใบหูนะครับ ถึงประมาณหลังใบหูแล้วก็เผยเลยครับ ทรงจะอยู่ในรูปแบบเป็นเปิดข้างรองทรงสูงนะครับ แต่ไม่ขาวนะครับ ไม่ขาว ที่จริงทรงทูบ็อกเราสามารถตัดขาวได้นะครับ ด้านข้าง เป็นไถขาวก็ได้ครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ ได้หมดครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ไถตรงๆกันเลย ด้านข้างก็เอียงเป็นกรอบทรงครับ ถ่ายให้กรอบทรงสวยๆนะครับ มันจะได้ทำงานง่ายครับ ถ้ากรอบทรงเราสวยงานจะจบงานง่ายครับ ต่อไปผมจะใช้เบอร์1ครับ ถ่ายประมาณนี้ครับ รอบเลยครับ นี่คือเบอร์1นะครับ ถ่ายขึ้นประมาณรองทรงกลางครับ รอบเลยครับ เอียง ปรับฟันครับ ปัดฟันเชื่อมไปเลยครับ จะได้ไม่หมุนเก้าอี้หลายรอบครับ ปรับฟันขึ้นมาครับด้านหลังก็เหมือนกันครับ เผยขึ้นประมาณรองทรงกลางนะครับ ปรับฟันเชื่อมครับเชื่อมขอบของมันเองครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ เอียงครับเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ปรับฟันขึ้นมาก่อนนะครับ เอียง แล้วก็ไถประมาณรองทรงกลางเหมือนเดิมครับ ปรับฟันลงครับเชื่อมขอบของเบอร์หนึ่งของมันเองครับ ถ้าเราไถย้ำมากยิ่งย้ำยิ่งเนียนนะครับ ยิ่งย้ำยิ่งเนียนยิ่งนวลยิ่งสวยนะครับ ต่อไปผมจะใช้เบอร์หนึ่งครึ่งนะครับ เชื่อมเบอร์หนึ่งปรับฟันเมื่อกี้ครับ เผยรอบเลยครับเบอร์หนึ่งครึ่งครับ เผยรอบเลย เห็นไหมครับที่เป็นขอบครับที่เบอร์เป็นขอบที่เบอร์หนึ่งครึ่งโดยที่เบอร์หนึ่งเราปรับฟันไว้ครับ เราก็เอาเบอร์หนึ่งครึ่งมาเชื่อมต่อนะครับ ผมจะไล่เบอร์ขึ้นไปเรื่อยๆครับจนถึงเบอร์3ครับ ต่อไปจะใช้เบอร์2ครับ เชื่อมไปหาเบอร์3ที่เราขึ้นทรงไว้ครับ ไถเผยเชื่อมไปเลยครับรอบเหมือนเดิมครับ รอบเลย ไถรอบไปนะครับ ตอนไถเราก็ดูด้วยครับว่ามันนวลไหมครับ ถ้าไม่นวลก็ย้ำจนกว่าจะนวลนะครับ ค่อย ค่อยขยับไปเรื่อยครับ ตอนนี้ผมจะเก็บขอบตรงจอนะครับให้ กลมกลืนนิดนึงครับ ใช้เบอร์0แล้วก็ปรับฟันลงครับ เผยเชื่อมไปครับ ด้านหลังก็เหมือนกันครับ เบอร์0ไถเป็นแนวเส้นตรง แล้วก็ปรับฟันครับเผยครับ ถ้าคนที่ชำนาญแล้วก็เผยขึ้นได้เลยนะครับไม่ต้องจำเป็นต้องไถแนวเส้นตรงครับ ผมจะใช้เบอร์ 0.5 ช่วยนิดนึงครับ ด้านหลัง ปรับฟันช่วยครับ บางทีช่างใหม่จะงงกับการปรับฟันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับ ว่าการปรับฟัน ทำไมต้องปรับฟันนะครับ ด้านนี้ก็เบอร์0แล้วก็ปรับฟันเชื่อมเผยขึ้นเหมือนเดิมครับ เพื่อให้ขาวกลมกลืนครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอย่างละเอียดเลยครับ ว่าทำไมต้องปรับฟันครับ เก็บขอบด้วยกรรไกรฟันปลาครับ ใช้หวียกขึ้นแล้วก็ ตัดตรงขอบครับ เพื่อไม่ให้เป็น ขอบครับ ใช้กรรไกรฟันปลาช่วยครับ ให้กลมกลืนกันครับ นิดเดียวนะครับ อย่าสับเข้าเยอะครับ สับนิดเดียว ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าขอบยังเป็นขอบอยู่ก็ใช้ปัตเตอร์เลียนครับ คว่ำลงแล้วก็ ขูดขูดลบๆนิดนึงนะครับ นิดเดียว นี่คือเรียบร้อยนะครับ ขึ้นทรงแล้วก็เก็บขอบเก็บอะไรเรียบร้อยครับ รูปแบบจะอยู่ในทรงเป็นเปิดข้างรองทรงครับ แต่เราไว้ผมด้านบน ปล่อยลงจะกลายเป็นทูบ็อกหรือ undercut นะครับ แต่ผมด้านบนของน้องยังไม่ยาวมากครับ ปล่อยลงจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่สามารถตัดเลี้ยงทรงไว้ก่อนครับ ฉีดน้ำช่วงโคนครับ เห็นไหมครับหวีลงผมยังไม่ยาวเท่าไหร่ครับ มันก็จะไม่เป็นชั้นแบบชัดเจนครับ นี่คือผมไม่ได้เอาด้านบนออกเลยนะครับ เพราะว่าผมน้องยังไม่ยาวครับ หวีลงผมก็ยังไม่เป็นชั้น ชัดเจนครับ มันก็เลยไม่ค่อยสวยครับ เป่าผมให้แห้งครับ ไว้อีกเดือนหนึ่งพอดีสวยเลยครับ ตัดรอบหน้าพอดีสวยเลยครับ เป่าให้เข้าทรงครับ เป่าให้แห้งก่อน เป่าให้แห้งเลยนะครับ หลังจากที่เราเป่าแห้งแล้วเราก็ใช้หวีครับ หวีจัดให้เข้าทรงครับ ผมจะใช้หวีแบบนี้นะครับ หวีให้เข้าทรง ถ้าอยากให้สวยต้องใช้แว็กด้วยครับ จับช่อจับอะไรจะสวยกว่านี้ครับ แต่ต้องกันให้ลูกค้าด้วยครับ กันขอบสวยๆนะครับ เห็นไหมครับ ผมลูกค้ายาวแค่นี้เองครับ ต้องให้ยาวประมาณนี้ครับจะสวยครับ นี่คือบางคนก็ถามนะครับว่าผมสั้นตัดทูบล็อกได้ไหม ตัดได้ครับ แต่มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ตัดเลี้ยงทรงไว้ได้ครับ นี่คือตอนตัดเสร็จครับ จะออกมาประมาณนี้ครับ ด้านข้างก็กันให้ลูกค้าสวยๆครับ นี่คือเรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ